สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสกันนะครับสำหรับเดือนกรกฎาคม 2568 เราจะดูผ่านไพ่ยิปซี 4 ใบที่หยิบได้ ซึ่งแหล่งข้อมูลบอกว่ามันจะเน้นไปที่เส้นทางสู่ความมั่นคงครับ
สวัสดีค่ะ ก็น่าสนใจนะคะว่าไพ่จะบอกทางไปสู่ความมั่นคงยังไง
ครับ ไพ่ที่ได้ก็มีพลังงานหลักคือ The Justice นะครับ ความยุติธรรม
ค่ะ The Justice
แล้วก็สถานการณ์แวดล้อมเป็น Two of Cups สองถ้วย
อืสองถ้วย
คำแนะนำนี่มาเป็น The Chariot เลย รถศึก
โอ้โห The Chariot
และบทสรุปปิดท้ายด้วย Ten of Pentacles 10 เหรียญครับ
โห ครบเลยนะคะ ทั้งความยุติธรรม ความสัมพันธ์ ความมุ่งมั่น แล้วก็ความสำเร็จ
ใช่ครับ ดูเป็นชุดไพ่ที่แบบค่อนข้างดีเลย แต่ก็นั่นแหละครับ ความยุติธรรม ความสัมพันธ์ ความมุ่งมั่น มันจะพาไปสู่ความมั่นคงที่ว่าเนี่ยได้ยังไงกันนะ
อืมนั่นสิคะ ลองมาดูกันทีละใบเนาะ เริ่มที่พลังงานหลัก The Justice ก่อนเลยไหมคะ
ได้เลยครับ The Justice นี่ ความหมายหลักๆ ก็คือ ความสมดุล ความถูกต้องใช่ไหมครับ การใช้เหตุผล
ใช่ค่ะ ความยุติธรรม การตัดสินใจที่มันแฟร์ตรงไปตรงมาตามกฎเกณฑ์
เหมือนเดือนนี้อาจจะต้องตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญหรือเปล่าครับ แบบว่าต้องการความชัดเจน
ก็เป็นไปได้ค่ะ หรือต้องจัดการอะไรที่มันต้องเคลียร์เคลียร์กันไปเลย
ครับผม แล้วทีนี้พอมาเจอไพ่สถานการณ์แวดล้อมเป็น Two of Cups สองถ้วย
ค่ะ อันนี้น่าสนใจคือ Two of Cups เนี่ย มันเน้นเรื่องความสัมพันธ์ การร่วมมือ การประสานใจกัน
ซึ่งบางนี้มันอาจจะดูขัดขัดกับ The Justice ที่ดูแข็งแข็งๆไหมครับ
ตอนแรกอาจจะคิดแบบนั้นค่ะ แต่พอมาอยู่ด้วยกันแบบนี้มันอาจจะหมายถึงว่าความสัมพันธ์หรือความร่วมมือในเดือนนี้เนี่ยมันจะตั้งอยู่บนความชัดเจน
อ๋อ
ความเคารพซึ่งกันและกัน มีข้อตกลงที่เป็นธรรม ไม่ใช่แค่ยอมยอมกันไป
เข้าใจละ คือเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงขึ้น เพราะมีหลักการที่ถูกต้องรองรับอยู่
ประมาณนั้นเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องอ่อนไหวอย่างเดียว
การตีความแบบนี้น่าสนใจมากครับ แล้วพอมาดูคำแนะนำเป็น The Chariot นี่สิ
มาเลยค่ะ พลังมาเต็ม
ใช่ครับ พลังแห่งการขับเคลื่อน ความมุ่งมั่น ตั้งเป้าและพุ่งไปเลย
ค่ะ ควบคุมสถานการณ์ให้ได้ แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจไม่กลัวอุปสรรค
เหมือนเราขับรถศึกเลยเนาะ ต้องคุมทิศทางให้ดีๆ มุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ต้องมีสติด้วยนะคะ คุมพลังให้ถูกทาง
แล้วพอเอาทั้งหมดมารวมกันทั้ง Justice ทั้ง Two of Cups แล้วก็แรงผลักจาก Chariot
ผลลัพธ์ก็เลยออกมาเป็น Ten of Pentacles ที่สมบูรณ์แบบมากค่ะ
10เหรียญนี่คือที่สุดของความมั่นคงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นภาพของความสำเร็จที่ยั่งยืน ความมั่นคงทั้งเรื่องเงิน เรื่องครอบครัว ความอุดมสมบูรณ์
อือหือ
เป็นความสุขที่มาจากการสร้างรากฐานจริง ๆ ไม่ให้แค่โชคช่วยระยะสั้น ๆ ค่ะ
ฟังดูดีมากเลยครับ งั้นถ้ามองผลกระทบในด้านต่างๆ ก็น่าจะออกมาบวกหมดเลยสิครับ
โดยรวมน่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
อย่างการงานก็คงจะมีความชัดเจนได้รับความเป็นธรรม โปรเจกต์ที่ทำร่วมกับคนอื่นก็ราบรื่น
ค่ะ แล้วความตั้งใจจาก The Chariot ก็จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดี ความมั่นคงในงาน
การเงินล่ะครับ
การเงินก็น่าจะดีค่ะ เพราะมี The Justice คุมอยู่ คือมีการใช้เหตุผลในการจัดการ น่าจะมั่นคงดี อาจจะมีรายได้เพิ่มจากการร่วมมือกับคนอื่นด้วยตาม Two of Cup
ส่วนความรัก Two of Cups ชัดเจนเลย คนโสดนี่มีลุ้นเจอคนที่แบบ
เข้ากันได้คุยกันรู้เรื่องบนพื้นฐานที่จริงจังหน่อยนะคะ เพราะมี Justice อยู่
อ๋อ ไม่ใช่เล่น
ใช่ค่ะ ส่วนคนมีคู่ก็อาจจะความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น หรือตัดสินใจเรื่องสำคัญ เช่น สร้างครอบครัว วางแผนอนาคตร่วมกันค่ะ
ๆ สุขภาพล่ะครับ ดูเหมือนจะลุยน่าดู
สุขภาพโดยรวมน่าจะแข็งแรงดีนะคะ แต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึง The Chariot เนี่ยอาจจะทำให้เราโหมงานหรือใช้พลังเยอะไป
อ่า จริงด้วย ต้องรักษาสมดุลนะ
ใช่ค่ะ หาเวลาพักผ่อนด้วย
แล้วเรื่องโชคลาภล่ะครับ มีไหม
จากไพ่ชุดนี้โชคลาภน่าจะมาจากการกระทำที่ถูกต้อง ความขยันหมั่นเพียร ความร่วมมือที่ดีมากกว่าค่ะ
ไม่ใช่โชคแบบฟลุกๆ
ไม่น่าจะใช่แนวแนวนั้นค่ะ
โอเคครับ ภาพรวมดูสดใสมาก แต่มีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับสำหรับไพ่ชุดนี้
ก็มีค่ะ มีข้อควรระวังอยู่บ้าง อย่าง The Justice เนี่ย ถึงจะดีเรื่องความถูกต้อง แต่บางทีก็อาจจะทำให้เรายึดติดเกินไป
อ๋อ แบบว่าไม่ยืดหยุ่น
ใช่ค่ะ อาจจะดูแข็งไม่ฟังคนอื่นบ้าง การเปิดใจรับฟังมุมมองอื่นก็ยังสำคัญนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็พลังของ The Chariot ที่ให้มุ่งไปข้างหน้าเนี่ย ต้องระวังอย่าผลักดันตัวเองหนักจนburn out ไปซะก่อน
ครับผมเข้าใจเลย คือต้องมุ่งมั่น แต่ก็ต้องรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา แล้วก็ฟังคนรอบข้างด้วย
ถูกต้องค่ะ สร้างเครือข่ายช่วยเหลือกันก็จะดีมาก
สรุปแล้วเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับชาววันพฤหัสถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆเลยนะครับ ให้คะแนนสัก 90%ได้ไหม
ได้เลยค่ะ ศักยภาพสูงมากจริง
มีทั้งความชัดเจน ยุติธรรม ความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็พลังในการสร้างความสำเร็จระยะยาว
ๆ ค่ะ คำแนะนำหลักๆ ก็คือ ยึดมั่นในสิ่งที่ถูก สร้างสัมพันธ์ที่ดีบนความเคารพ ตั้งเป้าให้ชัด ลงมือทำ
แล้วก็วางแผนระยะยาวด้วยเนอะตาม Ten of Pentacles
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ดูแลตัวเอง อย่าลืมพักผ่อน
ครับผมมีเรื่องอัญมณีเสริมดวงแนะนำด้วยไหมครับ
อ๋อมีค่ะ แหล่งข้อมูลแนะนำไว้เหมือนกัน อย่างอความารีนค่ะ เขาว่าจะช่วยเรื่องความสงบ การสื่อสารที่ยุติธรรม ก็เข้ากับ The Justice ดี
อืม
แล้วก็มีโรโดไน ช่วยเรื่องความรัก ความเข้าใจ การให้อภัย อันนี้ก็เชื่อมกับ Two of Cups ได้
ครับ
สุดท้ายคือโกเมนค่ะ อันนี้เสริมพลังใจ ความมุ่งมั่นนำความสำเร็จก็เหมาะกับพลังของ The Chariot แล้วก็ภาพความสมบูรณ์ของ Ten of Pentacles เลยค่ะ
โอ้ ครบเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับ เป็นแนวทางที่น่าสนใจมากๆ
ยินดีค่ะ
ก่อนจะจบกันวันนี้ มีคำถามทิ้งท้ายจากแหล่งข้อมูล ให้เราลองเอาไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ
ค่ะ ว่ายังไงคะ
คำถามคือ เราจะนำความสำเร็จและความมั่นคงที่คาดว่าจะได้รับในเดือนนี้ ไปใช้สร้างความสุข และความสมดุลที่แท้จริงให้กับชีวิตในระยะยาวได้อย่างไร
โอ้ เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ ก็ลองเก็บไปคิดเป็นการบ้านกันดูนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ